เคยไหมคะที่ตั้งใจเก็บเงินหลายรอบ แต่ก็ได้เป็นเพียงความตั้งใจค่ะ เพราะเป้าหมายอะค่ะ มันไม่ชัดเจนค่ะ ดังนั้นค่ะ วันนี้เราเลยมาแชร์กันว่าเราจะไปถึงแผนที่เราตั้งใจไว้ได้อย่างไร เรื่องเงินอย่างไรดี CFP มีคำตอบ จุดเริ่มต้นของการวางแผนการเงินที่ดี คือการตั้งเป้าหมายค่ะ วันนี้จะมาแชร์เทคนิคการตั้งเป้าหมายอย่างไรให้สำเร็จ คือการตั้งเป้าหมายโดยใช้หลัก SMART ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ฉันต้องการเก็บเงินเพื่อการเกษียณค่ะจำนวน 3 ล้านบาท ในระยะเวลา 15 ปี โดยเก็บเดือนละ 10,000 บาท จะเห็นได้ว่าเป้าหมายนี้ชัดเจน วัดได้ทำได้จริง และมีกรอบเวลาที่แน่นอนค่ะ จากนั้นนะคะ เราต้องวิเคราะห์เป้าหมายทางการเงินของเราว่าเป็นระยะสั้น กลาง หรือยาว เป้าหมายระยะสั้นค่ะ คือเป้าหมายที่มีระยะเวลา 1-3 ปี ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เก็บเงินไปเที่ยวญี่ปุ่น เป้าหมายระยะกลาง ระยะเวลา 3-7 ปีค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การเก็บเงินสักก้อนหนึ่งนะคะ เพื่อไปดาวน์บ้านหรือซื้อรถ เป้าหมายระยะยาวนะคะ คือเป้าหมายที่มีระยะเวลา 7 ปีขึ้นไปค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เป้าหมายการเกษียณของเราเนี่ยแหละค่ะ เพราะเป้าหมายทางการเงินที่ใช้ระยะเวลาแตกต่างกัน จะใช้เครื่องมือทางการเงินที่ไม่เหมือนกันค่ะ ดังนั้นเราจำเป็นนะคะ ที่จะต้องแยกว่าเป้าหมายแต่ละเป้าหมายที่เรามีค่ะ เป็นระยะไหนกันบ้างค่ะ การจดรายรับรายจ่ายค่ะสำคัญมากนะคะ ที่เราจำเป็นต้องรู้จักการใช้จ่ายของเราเองค่ะ การจดรายรับรายจ่ายนะคะทำให้เรารู้ค่ะ ว่ารายจ่ายไหนเป็นรายจ่ายจำเป็น รายจ่ายไหนเป็นรายจ่ายที่ไม่จำเป็น เมื่อเรามีเป้าหมายใช่ไหมคะ เราก็จะสามารถลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นเพื่อเป้าหมายที่เราต้องการ ถัดไปนะคะ หลังเราจดเสร็จแล้วค่ะ สิ่งที่สำคัญต่อมาคือการวิเคราะห์สถานะการเงินค่ะ เมื่อเราจดรายรับรายจ่าย รวมทั้งสินทรัพย์หนี้สินในแต่ละปีของเราสำคัญมากนะคะ เราต้องนำมาวิเคราะห์ค่ะ เพื่อให้เรารู้ค่ะ อัตราส่วนทางการเงินที่สำคัญนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ อัตราส่วนที่เรียกว่าเงินสภาพคล่องค่ะจำเป็นต้องมี 3-6 เดือนของค่าใช้จ่าย อัตราส่วนที่สำคัญต่อมาค่ะ คือภาระหนี้ค่ะ ควรจะมีน้อยกว่า 45% ของรายรับของเรานะคะ เพื่อให้เราสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขไม่อึดอัดมากนัก อัตราส่วนที่จะทำให้เราไปถึงเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อของที่เราต้องการ การวางแผนเรื่องทุนการศึกษาบุตร อัตราส่วนที่จะทำให้เราไปถึงเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเที่ยวหรือการที่เราสามารถวางแผนทุนการศึกษาบุตรได้อย่างดี คืออัตราส่วนที่เรียกว่าการออมและการลงทุนค่ะ ควรมีมากกว่า 10% ของรายได้ค่ะ การจดรายรับรายจ่าย งบกระแสเงินสด งบดุลของตัวเราเองนะคะ ก็เหมือนเราค่ะจำเป็นต้องไปตรวจสุขภาพทุกๆ ปีถูกไหมคะ สิ่งนี้ค่ะก็เหมือนเรา check up สุขภาพทางการเงินของเราด้วยค่ะทำให้เรารู้ว่าสถานะการเงินเราเป็นอย่างไร สิ่งนี้ค่ะก็จะทำให้เราค่ะ สามารถบรรลุเป้าหมายทางการเงินในทุกๆ ด้านที่เราต้องการเลยค่ะ แผนดีแค่ไหนก็ตามนะคะ ถ้าหากเราไม่ลงมือทำความตั้งใจก็จะเป็นศูนย์ค่ะ เริ่มต้นง่าย ๆ ค่ะ จากการจดรายรับรายจ่ายเราสามารถรู้ได้เลยนะคะ ว่าการที่เราจดรายรับรายจ่ายเราสามารถลดรายจ่ายฟุ่มเฟือยเพื่อเราจะสามารถนำไปลงทุนแบบ DCA Dollar Cost Average การลงทุนอย่างมีวินัย เพื่อเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้ค่ะ การลงมือทำสำคัญมาก เพราะเป้าหมายเราสำคัญสุดๆเลยค่ะ